ไม่รู้เป็นยังไง อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ขอหอมอีกทีเธอแม่คุณเออ
ไม่เอาหน้า เอาไว้กลับมาพร้อมความสำเร็จดีกว่า
อ๋อ
จะให้เป็นรางวัลนะพี่นะ
งั้นเหรอ จ้าจ้าจ้าเออเมียจ๋าประตูรั้วนี่พี่ทำไว้นี่นะแล้วอย่าลืมปิดนะแมวขโมยมันชุ่ม
อืม รีบๆไปเถอะพี่
จ้า แม่ เวรกรรมอะไรอย่างนี้ ห่วงก็ห่วงเออ เออเออเออโธ่ โธ่เมียจ้าเมียไม่หันหลังมามองพี่บังเลยเจ้าประคุณรุ่นช่อง เออ แม่ หอมกลุ่นอมิตดาจ๋าพี่ไปหลายคืนหลายวันนะ
รีบๆไปเถอะนะ
เออ อย่า โอ้ย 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 อืม เออ ชื่นใจจริงเมีย
รีบไป
เฮ้ยโอ้ยแม่ ใจหายแหวบ โอ้ย ไปไหมไป ไปไหมต้องไป เออไม่อยากไปก็ต้องไปเพื่อหาข้าทาสมารับใช้ให้แม่เมียที่แสนสวยโธ่เมียจ้า เออ เออ เออเออเออได้เห็นราคาบ้านก็ยังดี เออ อมิตดา อมิตดาเออ เออถ้าแม่อมิตดามาโดยก็จะช่วยให้เราหายเหนื่อยได้ตะคองประคองกอดกันอุ้ยแม่บอกว่าจะกอดก็จะร่มซะแล้วโธ่อมิตดา เออ แม่ เอ้ยโอ้ยแดดก็ร้อน หน้ามืดโอ้ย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  โอ้ย แม่ อะไรวะ มันหมุนไปหมดเลยโอ้ย เฮ้ยเอาเผื่อเมียต้องไป แม่ เฮ้ยไอ้นกปากไม่อยู่สุข ร้องอยู่ได้เฮ้ย เฮ้ย แม่โมโหแท้ๆป่ะป่ะยิ่งคิดถึงเมียอยู่ แม่ พระเวสสันดรเป็นกษัตริย์ฉะไหนใดเราจะเข้าไปอยู่ป่านานๆให้ลำบากเปล่าๆทางที่ดีเราไปสืบที่กรุงศรีพีให้รู้ก่อนจะดีกว่าว่าขณะนี้พระองค์ประทับอยู่ที่ไหนแน่ นี่ถ้าเผื่อเราโชคดีพระองค์ประทับอยู่ที่กรุงศรีพีเราจะได้ทูลขอสองกุมารจากพระองค์ไม่ต้องบุกป่าฝ่าดงไปเขาวงกตให้ลำบากยากเย็น แล้วเราก็จะได้กลับไปรับรางวัลจากแม่อามิตดา ปวดร้าวไปทั่วสารพางอ้าว เฮ้ยเออนี่นี่แน่ พอหนุ่ม กรุงศรีพีนี่ไปอีกไกลไหมฮะ
อ๋อไม่ไกลหรอก ข้างหน้านั่นก็หมู่บ้านชานกรุงศรีพีแล้ว
โอ้ขอบใจขอบใจ ไปแล้วนะ ไกลเข้าไปแล้ว
นี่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 เล่นวนอยู่แถวเนี้ยไปเล่นตรงอื่น โดนไฟโดนฟืนพวกนี้มันตกจริง
ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กมาข้างนี้สิ
จะไปยังไง อ้าวเออ พัดเขาเร็วๆเขาเร็ว
อ่าแล้วช่วยกันหน่อยเอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเองฉันจัดการเองเอาละเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะ เออใช่แล้ว
เออช่วยกันติดใจ
คนละไม้คนละมือเดี๋ยวก็เสร็จไม่ต้องห่วงหรอก
อ้าวเอ้ย มะพร้าวอ่ะเออคั้นแล้วไปไว้ที่ไหนล่ะเนี่ยเออ
แหม่ โยนะขวามือเธอนั่นแหละขวามือนั่นแหละ
อ้าวตาเอ็นตาเอ็นหยิบกระจาดพริกขี้หนูมาให้ฉันหน่อย
เอาเออเอาเอาส่งไปเออ
เสร็จแล้วล่ะจ้ะยกไปตั้ง
เจริญสุขเจริญสุข
ได้แล้ว
ใครมา
พวกเราชาวสีพี มาอยู่ที่นี่สบายดีเหรอ
เออ
เออ
ก็สบายดี
เออ เอออันพระเวสสันดรจอมกษัตริย์ ทรงพระเกษมสำราญดีอยู่หรอกเหรอ
เออก็อ่า
ฮะ เออเอาอุ้ย
ต้องการรู้ไปทำไม
โอ้ยเอ้ยเออคือ เออ อ่าเราไปแสวงบุญที่อื่นสนานก็ไม่ทราบข่าวคราวอยากจะรู้ว่าพระองค์เนี่ยประทับอยู่ที่ไหน
หืม ถ้าช้าไอ้เท่าเจ้าเล่ห์ไอ้ชาติขี้ขอเสแสร้ง จะมาหลอกถามเพื่อมาตามรังควานรบกวนพระเวสสันดรอีกหรือไง
เฮ้ยเปล่าเปล่าค่ะเปล่าเปล่าจริงๆ
ไอ้พวกขี้ขอ ขอซะจนกระทั่งพระองค์น่ะถูกเนรเทศไปอยู่เขาวงกต
โอ้ย
ยังจะตามเบียดเบียนพระองค์อีกเหรอ
เอ้ยเปล่าเปล่าข้าไม่รู้เรื่องนะข้าเป็นคนถือศีลนะเออถ้าบอกให้
เฮ้ยพวกเรา
อะไรเรา
ช่วยกันหน่อยเร็ว
เฮ้ย
ไอ้คนถอยเนี่ยไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำ
เอานี่ จัดการเลย
คนถือศีล
นี่ดูสิ
เอา จัดการเข้าไปเลย
มันจะไปรบกวนพระเวสสันดรอีก
เออ
ช่วยบริจาคก้อนอิฐก้อนหินให้มันหน่อยเร็ว
เออ
เออดี
เออไม่เอาไม่เอาข้าไม่รับบริจาคนะโอ้ยอะไรกันเราปล่อยข้าไอ้จุกอย่าเล่นนะเฮ้ยข้าไม่ได้หนีไปไหนข้าจะไปธุระต่างหากเราฮะ
เอาไหมเล่า ไม่หนี หนีไปไหน เอา
จะรังควานพระเวสสันดรอีกใช่ไหม
เอ้ยเราไม่ใช่ข้าไม่ใช่ข้าไม่ใช่ข้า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 เรา
ไอ้ มีพิรุธต้องมีเจตนาไม่บริสุทธิ์แน่ๆเลย
เออ เฮ้ยเดี๋ยวปล่อยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
ฮะ เฮ้ย อ้าวมันหนีไปแล้วซัดมาเลยซัดมาเลยเอาวางมาเลย
เอาเลยเอาเลย
อ้าว
บอกไม่รับ
เฮ้ย
วาง
บริจาค
เอาเลย
โอ้ยตายแล้วช่วยด้วยโอ้ย
อ่า
เฮ้ยหน่อย
ไม่รับบริจาคโอ้ยกูตายแน่เว้ย
เสร็จแล้ว
เอาเลย
เอาพวกมึงเข้ามามึงตายแน่เข้ามาสิเอา
จัดการวางไปเลย
อ๋อ
เออ เออเฮ้ย
สู้เลยท่าเจ้าเล่ห์ฮะ
เออเฮ้ยอย่าลุมสิวะฮะแน่จริงตัวต่อตัวเข้ามาเลยเข้ามา
อ๋อ ตัวต่อตัวก็ได้
เออเออแต่ว่าเอ็งมันหนุ่มกว่าข้านะวะเอ็งต้องใช้มือเปล่าสิ
อ่า แหมไอ้เท่าเนี่ยเรื่องมากจริงๆไอ้
เอามา สิวะเอาเข้ามา
เฮ้ยไอ้พวกขี้ขอ
อ่ะ
ขอไม่รู้จักพออย่าไปสงสารมัน
อะไรนี่ปากเสียประเดี๋ยวทำมึง
เห็นไหมเห็นไหมปล่อยสันดานคนถอยออกมาให้เห็นแล้วพวกเราล้มเข้าไปเลย
โอ้ยาอุ้ยตายแล้วเอาไม้กระทบครกวางแล้วอุ้ย
เอา เอาจัดการ
ฟาด
ตายตายตาย
เฮ้ย
ฟาดกระบาล
ช่วย
จัดการเข้าไปเลยเอาให้หนัก
ซะแน่
ข้าเอ้ย
เฮ้ยเอามาเลย
ช่วยด้วยโอ้ยช่วยตายแล้วช่วยด้วยทำร้ายคนถือศีลช่วยด้วยเจ้าข้าเข้าบ้านเขาเท่าว้ายตะเถนหลุดเข้ามาในดงแกะว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้ว
เอาเลยไปไป
เว้ยอุ้ยน้ำไผ่ตามก้น โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย นี่แม่ เกือบตายเนี่ย เออแย่ เขาวงกตเอ้ย โอ้ย โอ้ยโถเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออแม่ ลมรื่นดีจริงนะ เออโอ้โห เห็นนกครอคู่แล้วก็อดนึกถึงนางไม่ได้ อามิตดาจ้า เวลานี้นางคงเหงาที่ไม่มีเราอยู่ไกลๆยังไงยังไงส่งใจมาถึงบังนะอุ้ยถึงแม้ว่าพี่จะเหนื่อยยากลำบากก็ยินดีทำตามที่แม่นางขอร้องอามิตดาจ้าคิดถึงพี่ชกบังนะยามเดินพี่ก็คิดถึงน้องยามนั่งพี่ก็คิดถึงน้องยามนอนบัว โอ้ย อะไรวะเฮ้ยมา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 เร็วกันมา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 เลยไอ้หมากับข้าไม่ถูกกันตั้งแต่เกิดแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดำอย่ายุ่งกับข้านะเว้ยเฮ้ยช่วยด้วยเจ้าข้าเฮ้ยโอ้ยไอ้ดำน่ะแลบลิ้นแปรบแปรบขึ้นต้นไม้ขึ้นไม่ได้โอ้ยโอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ยน่ะน่ะยิ่งว่าก็ยิ่งยุ่งไอ้ดำโอ้เขาไหวจะเขาไหวแล้วเขาไหวแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ทำข้าอย่ากัดอย่ากัดอย่ากัดอย่าเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วแลบลิ้นอีกแล้วโอ้ยเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาช่วยบังเราไอ้ชกทีเถอะโอ้ยเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาโอ้ยเจ้าไม้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วอุ้ยขึ้นต้นไม้ก็ไม่เป็นผ่าผ่าหลุดเลยอยู่เลยจะวายอุ้ยยังตามขึ้นมาอีกเนี่ยโอ้ยนะแท้ เอ้ยไอ้ดำเอ้ยเออ ไม่ดี มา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 สู้สู้สู้เฮ้ยสู้สู้แน่สู้ สู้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 อะไรก็ไม่ไปดื้อชะมัดยัดเฮ้ยสู้เฮ้ยเฮ้ยแต่ยิ่งสู้ยิ่งโดดผาที่ยิ่งวางก็ยิ่งยุกอุ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้วมาช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยช่วยเฮ้ยช่วยด้วยเจ้าข้าหมากัด ช่วยด้วย ช่วยด้วยเจ้าข้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยตายแล้วโอ้ยตายตายแน่แน่คราวนี้ตายแล้วโอ้ยช่วยด้วยโอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าข้า ฉันจะกัดหมาเอ้ยหมามันจะกัดฉันเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยสัวไอ้ดำมาเรื่องอะไรอาฆาตข้านักหนาทีเดียวตายแล้วโว้ยตายแล้วว่าเกิดมาเป็นมนุษย์สุดลำบากเป็นหนักหนามาเจอหมาขวางกันเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วเงยสัวไอ้ดำน่ะแลบลิ้นแปรบแปรบแปรบโอ้ยโอ้ โอ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย แย่แล้วโว้ยแย่แล้วว่าไป ไป ไปสิเออ น่ะเอาเห่าอีกนะเจ้าป่าเจ้าสิงขอน พระเวสสันดรช่วยข้าด้วย ช่วยข้าที โอ้ยเวรกรรมของเจ้าชกมันโอ้โถเอ้ยจะมาตายเพราะหมาซะแล้วจะเสียชาติเกิดเปล่า แม่อยู่ที่ไหนนะแม่เอ้ย ส่งใจมาถึงพี่ชกด้วยอุ้ยเอ้ยเฮ้ยอ้าวเอออย่าอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงฟังข้าก่อนอย่า
ลุกล้ำก็มาหาที่ตายหรือไงไอ้เฒ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่อยากตายอย่ายิงอย่ายิงฟังข้าก่อนฟังข้าก่อน
มีอะไรก็รีบว่ามา
เอ้ย
หรือชักช้าข้ายิง
เฮ้ยเฮ้ย
ที่นี่เป็นเขตห่วงห้าม
เฮ้ยเฮ้ย
แกลุกล้ำเข้ามาทำไมอ่ะ
ใจเย็นๆนะพ่อพราน อย่าผลีผลาม เดี๋ยวจะเสียใจภายหลัง โอ้คนอย่างข้าน่ะไม่มีพิษมีภัยกับใครหรอก ข้ามานี่นะก็มาดี
โอ้แต่พลาดอยู่นั่นแหละ ตายซะเถอะ
เฮ้ยตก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 เอ้ยอย่าเฮ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวก่อนอย่าอย่าเพิ่งยิงเออเออข้านี่นะเป็นพราหมณ์ปุโรหิต เป็นราชทูตจากนครศรีพี ใครทำให้ข้าตายวายชีวาวาด มีหวังหัวขาดเจ็ดชั่วโคตร ตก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 เฮ้ย
ราชทูต เขาไม่เชื่อ โกหก ไอ้เสือเฒ่าจำศีล
เฮ้ย
ข้าว่าแกมาเนี่ย เพื่อหวังรังควานขอทานจากพระเวสสันดรต่างหาก ช้าช้า พวกเอ็งเบียดเบียนพระเวสสันดร จนต้องรานร้อนมาอยู่ป่า ยังจะมีหน้าตามารบกวนท่านอีกนะ
อุ้ย
เตรียมตัวตายด้วยลูกดอกอาบยาพิษของข้าได้แล้ว
ตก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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ็งคิดดูให้ดี เออ เอ็งเห็นสารรูปข้าเนี่ยอย่าเพิ่งเหมาว่าข้าเป็นขอทาน เออข้านี่แหละ เป็นพราหมณ์ท่านนักปราชญ์ราชครู ประจำราชสำนักนครศรีพีมาช้านานตั้งแต่เอ็งยังไม่เกิด เฮ้ยไอ้ที่ข้ามานี่ละนะก็เพื่อจะนำพระราชสาร มาทูลเชิญพระเวสสันดรให้คืนกลับพระนคร เออเพราะขณะนี้นะ ชาวเมืองน่ะได้สำนึกแล้วว่าพระองค์ไม่ผิด ไม่สมควรจะได้รับโทษ เราจะทูลขอให้พระองค์กลับไปครองราชดังเดิม พร้อมด้วยพระนางมัตสีและพระโอรสพระธิดาทั้งสอง
แล้วไหนล่ะ พระราชสารน่ะ เอาไม้ข้าดูสิ ถ้าไม่มี หรือว่าข้าจับได้ว่าโกหก ก็เตรียมตัวลงนรกได้
เฮ้ย โอ้ยแย่เลย เออ เอ้ย เดี๋ยวพ่อเอ้ยพ่อเอ้ยเอออยู่ในนี่อยู่ในนี่อยู่ในนี่อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงนะอยู่ในนี่อยู่ในนี่เออ นี่ นี่ไงอ่ะพระราชสารของพระเจ้ากรุงสนชัยอยู่ในกระบอกนี่ เอาถ้าหากว่าเอ็งยิงข้าตายก็ พระเวสสันดรไม่ได้ รับพระนครตามกำหนด พระเจ้ากรุงสนชัยก็จะส่งคนมาสืบเสาะว่า เป็นเพราะเหตุใด และเมื่อรู้ว่าข้าซึ่งเป็นราชทูตของพระองค์ส่งมาถ้าถูกเองฆ่าตายเสียก่อน ตัวเองและญาติญาติก็จะถูกบั่นหัวเจ็ดชั่วโคตรเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วไอ้ดำเฮ้ย
ข้าขออภัยที่เข้าใจผิด
เออ
เชิญลงมาข้างล่างก่อน
เออลงไปตอนนี้หมาจะได้กระฉากเนื้อขาขาดไปไรเราเฮ้ยข้าคนหลวงนะโว้ยเฮ้ย จะบอกให้
เออจริงสิ
เออเราทำยังไงอ่ะ เออเออ เอ้ย เอ้ยผูกให้แน่นๆเจ้านะถ้าขืนหลุดมาละยุ่งแน่เจ้า เออทีนี้เราทำเชื่องเชื่องเชื่อง ที่เรามันโดดงับ นี่ข้าจะบอกให้นะ โบราณท่านว่า อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจหมานาเว้ยเฮ้ย <laughs> ว้ายตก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 อมิตดาช่วยชกด้วยโอ้ยช่วยชกด้วยโอ้ยกอดโอ้ย
ลงมาได้แล้ว
เออ
ส่งย่ามมาก่อนก็ได้ จะได้ลงง่ายๆ
เอาเอา รับให้ดีๆนะอย่าให้พลัดตกเป็นอันขาดพระราชสารอยู่ในนี่นะเว้ย
เอาส่งมา ขอรับท่านอาจารย์
เออเออเออแน่นอบน้อมถ่อมตนดิ เอ้ยยังไงวะ เอ้ยเอ้ยยังไงเว้ยลงอยากลงเย็นตอนขึ้นทำไมมันขึ้นง่ายๆขาลงมันลงไม่อยากจังหวะ เฮ้ยเฮ้ยลงแล้วโอ้ยอกอีแผ่นแล่นลงเขาดงไม้โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วเฮาอีกแล้วพอโทษเจ้าหมาเอ้ยมันอาฆาตขาซะจริงๆโอ้ยกัดแล้วกัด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 โอ้บูโถเอ้ยไอ้เจ้าพราน
เป็นไงบ้างครับท่านอาจารย์
เอ้ย เออเอ็งเอ็ง
เจ็บมากไหม
เอ็งเอ็งอย่ามาถามค่ะตอนนี้กำลังจุกโอ้ยเอออุ่น
เชิญท่านอาจารย์นั่งพักก่อนนะ
เออดีดีหนวดเขาบีบเขาหนวดเขาเอ้ย อืม ไอ้พระนาโง่ แม้จะมาเล่นงานข้าให้มันวายกักพริกกักงาซะสมน้ำหน้า อุ้ย ว้า เฮ้ยโอ้ยโอ้โห
รอเดี๋ยวหน้าอาจารย์
โอ้ย ปวดร้าวไปหมดตัวสารพัง แม่ เออ นี่ถ้าแม่อมิตดามาอยู่ไกลๆนางก็คงจะมาช่วยนวดช่วยเฟ้นปฏิบัติพัดวีให้ เฮ้ย นึกถึงนางทีไร ต้องเป็นห่วงเป็นใยทุกครั้ง เออ เฮ้ย เออ นางสุดที่รัก สุดบูชา อามิตดาจ๋า หอม หอมเหลือเกิน ชื่นใจจริงๆฮัทชีเฮ้ย มาก็ไม่บอก
ข้าแต่ท่านอาจารย์ผู้เป็นทูต
เฮ้ย เรียกให้มันเต็มยศเต็มตำแหน่งหน่อยสิวะ ราชทูตไม่ใช่ทูตเฉยๆมันฟังแล้วทำแม่งทำแม่ง
ขอรับท่านอาจารย์ผู้เป็นทูต
เอ้ย
ข้าได้นำเนื้อย่างและน้ำผึ้ง มาให้ท่านได้บริโภค ได้โปรดรับไว้ด้วยเถอะ
เอ้ยไม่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 ปฏิเสธไม่ปฏิเสธ นี่เมื่อข้าได้เฝ้าพระเวสสันดรแล้วข้าจะขอพระราชทานบำเหน็จ ให้กับเจ้าเป็นการตอบแทน เฮ้ย
ไม่ต้องหรอกท่านอาจารย์ ข้าได้รับแต่งตั้งจากพระเจ้าเจตราช ให้เป็นผู้พิทักษ์คอยระวังภัย ให้กับพระเวสสันดรอยู่ในป่านี้นะ ก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ และเป็นเกียรติอันสูงส่งอยู่แล้ว ข้าไม่ได้มุ่งหวังอะไรมากไปกว่านี้
เจ้าช่างเป็นคนดีจริงๆเฮ้อเอาเถอะ ถึงอย่างไร ความดีของเจ้าน่ะก็ต้องได้รับการตอบแทนแน่ เอาไว้ตอนขากลับ ข้านำพระเวสสันดรเสด็จมา จะแวะเมืองเจตราช ก็จะทูลรายงานความดีความชอบของเจ้า ให้กษัตริย์ทรงทราบ
นั่นก็สุดแล้วแต่ท่านอาจารย์ จะกรุณาข้า
ได้เฮ้ยไม่ต้องห่วง ว่าแต่ว่า เดี๋ยวเจ้าช่วยข้าชี้ทางที่จะไปเขาวงกตให้ข้าด้วยนะ
ได้ขอรับท่านอาจารย์
เอ้ยดีจริงดีจริงเดี๋ยว งงงงงง
ท่านอาจารย์ท่านจงจำทิศทางไว้ให้ดีนะ
เชื่อหัวเชื่อความจำของข้าเถอะนะ เอ้เฮ้ยเมื่อตะกี้นี่จะว่าอะไรนะว่าใหม่อีกสิ